ที่ผ่านมามีจุดไหนไหมคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีมองว่าเป็นจุดที่อาจจะพลาดพลั้งไปหรือว่าเป็นจุดที่รัฐบาลอาจจะตัดสินใจคลาดเคลื่อนไปจนเป็นเหตุให้มีพัฒนาการมากขึ้นหรือรุนแรงขึ้นมีจุดไหนไหมคะที่ผ่านมา
ผมบอกได้เลยครับ ผมไม่ได้มองในเชิงรุนแรงมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ามีจุดไหนบ้างซึ่ง เรามองย้อนกลับไปเนี่ยแล้วก็เราจริงๆผมก็แสดงความเสียใจ ต่อสาธารณะอย่างชัดเจนเลย
ขอโทษไหมคะ
คือทุกครั้งที่มีความสูญเสียเกิดขึ้น นะครับทีนี้ความเสียใจแล้วถ้าบอกว่าถ้ามีความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็ต้องยืนยันว่าเป็นเรื่องของการ ประเมิน ต่ำเกินไป เช่นในเหตุการณ์วันที่10ยอมรับว่าไม่เคยคิดครับว่าจะมีกองกำลัง ซึ่งเตรียมความพร้อมที่จะมีการดำเนินการจนกระทั่งสูญเสียทั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่และฝ่ายประชาชน นะครับแล้วก็ล่าสุดที่สีลมเนี่ยครับ เราก็เป็นห่วงอยู่แล้วในแง่ของว่าเมื่อมีกลุ่มคนสองกลุ่มอยู่ใกล้กัน
ค่ะ
ก็วางมาตรการนะฮะคืนแรกดูแล้วยังมีปัญหาคืนที่สองเนี่ยก็กำชับชัดเจนมากขึ้นว่าทำไงมีระยะห่างมีคนกั้นอยู่แต่ประเมินนึกไม่ถึงครับว่าจะมีคนสามารถที่จะใช้อาวุธแบบนี้ทำกับประชาชนที่เขามาชุมนุมหรือมาอยู่อย่างบริสุทธิ์เนี่ย โดยที่ไม่มีเหตุการณ์ของการที่เรียกว่าชุลมุนกันในจุดที่ว่าปะทะกันเลยคิดไม่ถึงครับยอมรับอันนี้แล้วก็ผมคิดว่าทุกคนที่อยู่นั่งอยู่ที่นี้ก็เสียใจด้วยกันทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มีความทุกข์และผมก็ทราบดีเลยว่าทำให้เกิดอารมณ์
ค่ะ
กับสังคมในวงกว้างนะครับบางคนก็ถึงขั้นกับต่อว่าต่อขานตำหนิติติงว่ารัฐบาลจะปล่อยให้เกิดการสูญเสียของผู้บริสุทธิ์อย่างนี้อีกเท่าไหร่อย่างไรผมยืนยันนะครับว่าไม่มีใครต้องการที่จะเห็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมย้ำอีกครั้งครับ
ค่ะ
ปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สี่แยกราชประสงค์อย่างเดียวนะครับแล้วผมยืนยันว่า ข่าวคราวที่มันสับสนเนี่ยบางทีอาจจะต้องสอบถามจากท่านเองนะฮะว่าที่บอกว่าตกลงสลายไม่สลายเนี่ยประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น นะประเด็นอยู่ว่าจะแก้ปัญหาเนี่ย ต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
เป้าหมายสุดท้ายเป้าหมายหนึ่งแน่นอนคือการคืนพื้นที่ให้กับประชาชน
ค่ะ
นะครับแต่อะไรก่อนหลังจังหวะเวลาทำเมื่อไหร่นะฮะอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่สามารถที่จะมาตอบกันตรงนี้ได้ว่า คืนนี้พรุ่งนี้ 7 โมงเช้าจะต้องแล้วนะครับไม่ใช่อย่างนั้น
1 2 3บอกไม่ได้ ค่ะแต่ก็ประเมินสถานการณ์ตามพัฒนาการของมันวันต่อวัน
ครับ แต่ไม่ใช่ว่าคิดไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆนะครับไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรผมก็นั่งทำงานอยู่ผมว่าวันหนึ่งแต่ละวันเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 14-15 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อยในบางวัน
ค่ะ ค่ะ